สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่องอีสานเรื่อยเปื่อยครับ พามาเก็บสตรอเบอรี่ครับบ่ค่อยได้เก็บปานใดเนาะโอ้ทุกคนนี่บ่นกเป็ดพูนบินอยู่พุ่นครับ บ่ค่อยได้ถ่ายได้ให้เบิ่งเนาะครับเนาะย้านเบื่อ มื้อนี้มาถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าสตรอเบอรี่มันหมดแล้วเด้ครับ เก็บมาประมาณเดือนกว่าครับ ได้น่าจะประมาณเกือบ1,000 กิโลครับ ตอนนี้สตรอเบอรี่คือ เริ่มหมดแล้วคือสิหมดแล้วล่ะก็อาจจะเก็บ เทื่อสุดท้ายแล้วครับ แล้วมันเหลือก็คือ เก็บไว้กินเอาไว้กินเนาะครับเนาะ นี่นะครับ ต้นมันก็ สีมันเปลี่ยนแล้วครับมันหมดอายุของมันแล้วเนาะ จักหน่อยก็ เข้าหน้าหนาว มันก็จะตายแล้วล่ะครับ มันก็สิเหี่ยวหมดจังซี่นะครับเนาะมันหนาวมันทนหนาวบ่ได้เดี๋ยวหิมะก็ลงมาคุมมันแต่มันบ่ตายเด้ครับพอปีต่อไปหิมะละลายแล้วปุ๊บมันก็แตกยอดขึ้นมาใหม่นะ นี่นะครับ สตรอเบอรี่เก็บได้นะมันเหลือบ่หลายครับคือไล่เก็บไปเรื่อยๆเนาะทุกคน แต่อยู่ในเต็นท์บ่นั่นบ่ได้ผลครับมัน หน่วยมันบ่งามแล้วก็ มันมีแต่ใบเนาะ มันเป็นดินใหม่พร้อมครับมันเห็นบ่ครับสีมันสิเปลี่ยนสีแตกต่างเลยเด้ครับที่อยู่ในข้างในกับอยู่ข้างนอกอยู่ข้างในเนี่ยสีสิเข้มแฮงมันงามโพด งามทั้งใบครับหน่วยกระดกอยู่แต่มันเน่าครับมัน ระบายอากาศบ่ดีเนาะ เพราะว่าใบมันหลายครับเวลาฝนมันตกมาหรือ มันเกิดอากาศชื้นๆปุ๊บมันก็จะเป็นเชื้อราได้ครับ นี่นะครับ ส่วนมากก็สิเหลือหน่วยน้อยๆแบบเนี้ย <laughs> เริ่มหมดแล้วครับมาเริ่มเก็บซื่อๆเนาะ บ่ได้ให้มัน อยู่คาต้นนะครับ หน่วยน้อยๆแบบนี้หวานเด้ทุกคน บ่แม่นว่าบ่หวานเด้ก็หวาน หน่วยสุดท้ายแบบนี้เนี่ยแบบมันได้รับเต็มที่เนาะ แบบแสงแล้วก็สังเคราะห์อาหารเต็มที่ของมันน่ะ หวานครับ พอที่ลูกใหญ่ๆที่ออกมาแรกๆนี่ รสชาติบ่ปานใดครับแต่ สู้พวกนี้บ่ได้ดอก พวกสุดท้ายนี่ หวานหน่วยส้มๆสีส้มๆก็หวานคือกันครับ บ่ต้องให้แดงแฮงก็หวาน มาเก็บประมาณเดือนกว่าแล้วแหละครับมันก็หมดแล้วเนาะ ผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะเพราะว่าย่าน พากันเบื่อกันเนาะว่าถ่ายแต่สตรอเบอรี่ครับ <laughs> อันนี้คือ สิบ่ได้เก็บแล้วก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ เก็บสตรอเบอรี่ที่นอร์เวย์ครับ มันเหมือนหนาของมันแล้วครับ ฝากไงเด้อครับผู้ใดที่เขามารับ ชมใหม่ๆเนาะ ผู้ใดบ่ได้กดติดตามก็ ฝากกดติดตามให้เด้อครับเด้อ โอ้ ต้นนี้หลายอยู่ครับ ต้นที่ปลูกใหม่ อยู่แถวทางผุ่นนะครับ ปลูกใหม่นี่โอ้ไอ หน่วยนี่ หน่วยใหญ่แห้ง ต้นที่ปลูกใหม่เด้ หน่วยสิใหญ่ครับ อันนี้คือต้นปลูกหลายปีแล้วครับประมาณ 3-4 ปีละ หน่วยกะสิบ่ค่อยใหญ่ปานใด มันสู้ต้นปลูกใหม่บ่ได้หรอกครับแต่ หน่วยมันสิ มันดกกว่ากันเนาะ มันก็ได้อย่างเสียอย่างแหละ ปลูกใหม่มันก็ ต้นงามต้นใหญ่เอ้ยหน่วยใหญ่แต่หน่วยบ่หลายเนาะถือว่าต้นบ่ได้ใหญ่ครับบ่ได้เจริญเติบโตเต็มที่ของมัน วันนี้ก็ปลูกมาแต่มัน ต้นมันแข็งแรงแล้วมันก็หน่วยดกครับ เปิดหาไปจั่งซี้แหละครับ <laughs> ขนาดเปิดหาก็ยังบ่เห็นเนาะ ใบอันบังครับ ถือกล่องไปนำถ่ายไปนำนะทุกคนเอ้ย ภาพที่สั้นก็ ขออภัยด้วยนะครับ ฝากทักทายพี่น้อง ที่รับชม ทางสปป.ลาวนำด้วยครับเด้อ แฟนคลับก็มีอยู่ด้วยครับแถวนั้น เปอร์เซ็นต์การเบิ่งก็หลายอยู่ครับ ฝากขอบคุณและเป็นกำลังใจให้นะครับ เก็บสตรอเบอรี่ครับ เก็บสตรอเบอรี่ โอ้ ดีอยู่ครับ มื้อนี้ฝนบ่ตก แดด โอ้ ฝนตกก็เย็นมือพี่น้อง เย็นมือคัก เห็ดก็บ่ค่อยได้ไปหาหรอกครับ เห็ดควอเตอร์แลนด์ก็บ่ได้ออกเด้ทุกคน ตัวนี้มีแต่เห็ดเผิ้ง เห็ดควอเตอร์แลนด์ออกบ่หลาย มันบ่หลาย มันทันหลายครับ ใบไม้เหลืองหมดแล้ว มันสิหลาย ตัวนี้มีแต่เห็ดเผิ้งครับ เห็ดเผิ้งก็ออกง่ายๆเด้ ออกนี่เดิน นี่เดินไอ้นั่นเนาะ เดินหญ้า โอ้ ทุกคน อันนี้เห็นมันโคกๆนี่ก็ตัดใบมันออกได้ครับ <laughs> พันธุ์นี่เนี่ยหอมนะครับ พันธุ์นี่สิหอม แต่ได้หน่วยหน่อย มันสิหอม มันสุกช้าครับ แล้วมันก็สิเน่าก่อนนะทุกคน ก่อนที่มันสิสุก ใกล้แล้วแหละครับ ใกล้จะได้กลับประเทศไทยแล้วเด้อ รอติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง กลับไปไทยก็จักสิถ่ายหยังให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ยังบ่ทันได้ฮู้เลยจักสิคอนเทนต์แบบใด แล้วพากัน ไผที่บ่ได้กดกระดิ่งก็กดกระดิ่งไว้เด้อครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนเนาะ เวลาลงคลิปนะครับ เก็บ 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 ไอ้ที่เต็นท์ที่เฮ็ดขึ้นมาใหม่น่ะ ตอนนี้ก็ปลูกสตรอเบอรี่ไปแล้วเด้อครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ ตอนนี้เก็บสตรอเบอรี่ก่อนครับ ขอเก็บสตรอเบอรี่ก่อนเด้อครับพี่น้องเอ้ย